สบายดีพี่น้องมาทุกคู่ทุกคนนะจ้า
สวัสดีพี่น้อง
พากันมานั่นพี่น้องพากันมานะสงพระอยู่วัดถงเลยพี่น้องเด้อ นี่ก็เป็น วัดที่เฮามานั่นสง พาน้องมา สงพระกุ้ง
สบายดีพี่น้อง
ไปวันนี้เฮาไปสงพระ ตอนนี้เฮาก็สิไปพากันไปสงพระพี่น้อง ป้าจอกก็ได้ มันก็คือวัดถงเลยพี่น้องเด้อ สาวกุ้งบอกก็ทำแต่โคตรพี่น้องรถพระ เพิ่นก็สิเขียนบอกเนาะพี่น้องว่าวัดทงนะจ้า คือวัดทงวัดแรกที่อ้นมา รถมาส่ง ใส่กระตุกแบบนี้พี่น้อง สถานที่วัดที่เฮามาสงพระเลยพี่น้องเด้อ สาวกุ้งกับบ่าวตาทำ เพิ่นย่างไปทางพุ่นเลยพี่น้อง เฮาก็ส่ง พระอยู่วัดถงแล้วเลยพี่น้องแล้วเฮาก็สิออกไป
ยังเดือนน้ำหน่อยเดียว
สงอยู่วัดใหม่ต่อพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิไปส่งให้มันฮอดเก้าวัดทำบ่ฮู้ว่าสิฮอดหรือบ่เด้อพี่น้องเด้อรอติดตาม เบิ่งไปนำกันเด้อจ้า มาวัดจอมแก้วอีกเด้อพี่น้องเด้อ วัดจอมแก้วเพิ่นเฮ็ดคักเลย มาสงพระวัดจอมแก้ว สถานที่เฮามาเด้อพี่น้องเด้อ วัดจอมแก้วพี่น้อง แม่ไปถ่ายรูปตาถ้ำทำกุ้ง วัดจอมแก้วพี่น้องคนนี้เขียนใส่ว่า วัดจอมแก้ววิเศษ วิเศษไซสีว่ะ เป็นว่าพี่น้องเพิ่นมากับผู้ปกครองเพิ่นถ่ายรูป
โอ้ยอย่าพาน้องขึ้นอันนั้นมันสิฮะ น้องบอกสิ เอามาปีหน้ามาปีหน้ามา
นี่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดมานี่เด้อพี่น้องเด้อสงพระเด้อ ทางลาวเฮา คืออยู่มหาชัยทางบ้านโอนเป็นบ้านนอกพี่น้องแท้ๆนุ่งสิ้นแต่ทางในเมืองนุ่งส่งเข้าก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ กางเกง มาส่งพระอยู่วันนี้ต่อพี่น้อง สิมีหลายจุดหลายบ่อนวัดนี้วัดนี้อยู่แคมคลองนะพี่น้องเด้อ หน้าตัวนั้นจะเป็นแคมคลองตรงข้ามกับมุกดาหารเด้อจ้าพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังออกจากวัดจอมแก้วเด้อจ้ะพี่น้อง กำลังออกจากวัดจอมแก้วเอาก็สิไปอีกวัดใหม่อีกพี่น้อง บ่าวตาถามก็เศร้ากุ้งก็นำหลังมาเด้อจ้า ขี่รถสิพากันไปส่งพระอยู่วัดใหม่อีกพี่น้อง ได้สามวัดแล้ว ตอนนี้ก็มาฮอดวัดแล้วพี่น้องวัดซื้อวัดเพิ่นก็
มันเป็นเรื่องธรรมดาได้
อ่า มาฮอดวัดสุนันทาเด้อจ้าพี่น้อง
แต่บ้านเฮานี่บ่ได้มาเฮ็ดดอก
นี่คนเฮ็ด เอ่อ
แต่ประกันโลกเด้อบ่ได้ไหลสดแล้วจะได้มันข่าวออกไปนอกแล้วยุ่งใหญ่ได้ห่ะ บ่แม่นแนวได้ บ่ผิดดอกอันผิดเอาเอาแป้งมาถ่ายครูบาแล้วไปถ่ายลูก เฮ็ดไร่สดอะนะแหละ
ก็พี่น้อง วัดนี้เพิ่นเห็นคักขนาดเลย เป็นเห็ดโตลงมาคักขนาดเลยพี่น้อง บ่าวตาทำไปแล้วพี่น้องไปส่งพระ บ่าวตาทำ เอ่อแฟนของอ้นพี่น้องเพิ่นไปเบื้องพุ่น ที่ เอฟ ซี ถามว่าบ่เปิดโต๊ะเทื่อก็ยังสิเปิดอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าเฮาก็ยังวุ่นๆ อ่า เวียกเนาะ ส่วนบุญก็หลายพี่น้อง ที่เป็นทางด้านวัดเด้อพี่น้องเด้อ เป็นสงพระ ทางนี้ก็เป็นวัดคือกันเด้อพี่น้องแต่ แบบข้ามอีกบัดแบบมิติหนึ่งอีกพี่น้อง ข้ามมาอีกมิติหนึ่ง เป็นเดินหญ้า โอ้งามเลยพี่น้อง มานั่งอยู่นี่คือสิเย็นขนาดพี่น้อง หันมาทางนี้ก็จะเป็นวัด
โลกหนึ่งมิติหนึ่ง
สงพระแล้วแล้วเราก็สิออกไปสงพระอีกวัดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ไปแม่นะครับ
ก็มาฮอดวัดที่หาเด้อพี่น้อง วัดโพไซยารามพี่น้องมาฮอดแล้ววัดที่หา เนาะส่งหดน้ำอบน้ำหอมให้เพื่อนพี่น้องปีหนึ่งมีแต่หนึ่ง สงพระพี่น้อง ไปแล้ว ลายหูลายตาขอโทษขออภัยด้วยจ้า เอฟ ซี มาจากโกทุกคน นี่ก็เป็นพระวันเกิดของอ้นนะพี่น้องเด้อ วันพุธ ธิดาวัน พระที่อุ้มบาตรนี่เป็นพระที่เกิดวันพุธ รถท่านฤาษีพี่น้อง พระข้าวตะกี้ ก็มาฮอดวัดที่หกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง มาฮอดวัดที่หกแล้วนี่ก็เป็นวัดบ้านโพนสว่างใต้เด้อพี่น้องเด้อนี่แหละ เป็นวัดที่บ้านพังไสแห่แผ่ไสบื้ออ้นอ้นเกิดอยู่บ้านโพนสว่างใต้ข้าวตะกี้พวกพี่น้อง แต่ยังน้อยๆอ้นก็เป็นคนไทยสวรรค์ พาน้องๆมาส่งพระพี่น้อง ฮะเลาะหดเลย ประมาณนี้ก็ได้ตอนแรกอยากเป็นเอาพระขึ้น เพิ่นยังกินกันอยู่พี่น้อง มา วัดโพนสว่างใต้ เป็นพระพี่น้อง มาแล้วบอกตัวถามว่าเสากุ้งมาแล้วพี่น้อง มันหล่อฮดพี่น้องแบบพระน้อยพระยังเพิ่นเอาขึ้นแล้วเนี่ยแต่พระที่ว่า อยู่ประจำอยู่พี่น้อง ฮด ว่าเป็นมาสงพระพี่น้อง อันนี้อ้นก็สิไปรออีกวัดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นวัดที่หกไปวัดที่เจ็ดกันต่อพี่น้อง เป็นวัดที่เจ็ดเด้อจ้าพี่น้องเป็นวัดที่เจ็ดที่อ้นมากับน้องกับแฟนเด้อพี่น้องเด้อ พากันมาส่งพระ เป็นตบพระทรายพี่น้อง เนี่ยเป็นวัดอบมาเด้อพี่น้องเด้อวัดอบมาเด้อพี่น้อง พระกับเพิ่นก็เก็บไว้แน่แล้วที่ว่าเป็นองค์น้อยๆนะพี่น้องที่ว่าสำคัญเพื่อเก็บไว้แน่แล้ว สงพระพี่น้อง สาธุให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อมันก็นี่ อยู่ดีไม่แห้ง มันขวัญยืนเด้อปกปักรักษาลูกหลานให้เบิ่งให้แย่ง นี่เป็นวัดที่เจ็ดเด้อพี่น้องเป็นวัดอบมาเด้อสิจ้านี่สิสิพากันออกไป วัดใหม่ต่อเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ หลังจากเขาอดน้ำฮบน้ำฮ้อนแล้ว วันนี้ก็สิพากันไปวัดใหม่ต่อเด้อพี่น้องเด้อ ไป พากันเลาะออกเด้อบัดนี้ มามากันอยู่จ้าพี่น้อง เราสิพากันไปวัดที่แปดนะจ้าพี่น้อง วันนี้มาฮอดวัดที่แปดแล้วนะจ้าพี่น้อง มาฮอดวัดที่แปดแล้วนี่ก็คือวัดบ้านโพนสว่างเหนือเด้อพี่น้องเด้อ ตรงข้ามกำแพงนั่นไปก็คือโรงเรียนที่อ้นเคยเรียน สั้นประถมแต่ยังน้อยเด้อพี่น้อง บ่าวตะทำเสากุ้งพี่น้อง มากับแฟนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็กับน้องสะใภ้แล้วก็น้องชาย สาวกุ้งกับเราทำเป็นหด พระอยู่วัดอื่นน่ะเพิ่นเก็บขึ้นหมดพี่น้องพระอันเป็นองค์น้อยๆแบบนี้พี่น้อง มาวัดนี้เพิ่นยังบ่ทันได้เก็บขึ้นซ้ำ เฮาก็ได้หดสงเพิ่นพี่น้องอยู่เย็น เป็นสุขให้อยู่ดีมีแห้ง เอฟ ซี มาสุขุสุคนก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งปีใหม่ปีเมืองและขอให้สุข ขอให้โชคมาร่ำรวยมาสุขุสุคนนะจ๊ะ เอฟ ซี มาสุขุสุคน คนก็ ขอให้ เอฟ ซี เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อ มาฮอดวัดที่เก้าเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้สิพากันเป็นวัดสุดท้ายแล้วบัดนี้สิพากันนั่น ฮดแล้วก็สิพากันออกไป มาฮดพี่น้องเด้อ
สมจริงนี่มันนอนอยู่ขึ้นประมาณเลย
เป็นวัดที่เก้าเด้อพี่น้องเด้อ วัดที่เก้า ที่พากันมาฮดมาส่ง พระพี่น้อง อ้นก็สิไต่ธูปไต่เทียนแล้วก็สิลาพี่น้องกลับก่อนเด้อจ้าวันนี้ฮอดเก้าวัดแล้ว ก็ส่งพระฮอดเก้าวัดเด้อจ้าพี่น้องวันนี้ก็สิพากันกลับพี่น้องสิพาน้องไปนั่งเล่นอยู่ กองครัวนาแกเด้อพี่น้องเด้ออ้นก็สิพาน้องๆกลับแล้วก็ขอให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแฮงมาสุขุสุขคนเด้อมีอายุมั่นขวัญยืนมาสู่สุขุสุขคนลาไปก่อนพี่น้องสบายดีบ๊ายบายโก้งถ้ำ
สวัสดีบาย